สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BankAomCoin อี พี ที่ สาม นะครับ อี พี นี้นะครับจะเป็น การแนะนำนะครับในเรื่องของการ วางแผนเก็บบันทึก Record Portfolio ของเราเนาะว่าตอนนี้เราลงทุนไปเนี่ยกับเงินต้นของเราเนี่ย ได้กำไรขาดทุนเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะจะมีกระดานเทรดหลากหลายนะ อย่างตอนนี้มี Bitkub เป็นกระดานไทย มีอ่า Binance เป็นกระดานแบบสากลเนาะ หรืออาจจะมีหลากหลายมากเนาะ แล้วก็ มันไม่ใช่มีการเทรดอย่างเดียวที่เราจะหากำไรได้หรือว่ามีเป็นช่องทางรายได้ได้เนาะ มันยังมีพูลต่างๆที่เราเอาไปลง หรือว่ามี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การไปเอาไป staking นะครับ การ AirDrop อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีหลากหลายมาก ไม่ใช่แค่เป็นการเทรดกินกำไรอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย พอร์ตของเราเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเออเราลงทุนไปเท่าไหร่ แล้วตอนนี้ ผลตอบแทนเรามากน้อยขึ้นเป็นเท่าไหร่แล้วเนาะ วันนี้เราจะมาพอตกราฟเป็นพอร์ตของเรานะครับ ให้เข้าใจง่ายขึ้นดูภาพรวมได้ง่ายขึ้นนะ อืม เพราะว่าอีกหน่อยเดี๋ยวถ้ากฎหมายมันออกเนี่ย กฎหมายของไทยก็คือจะเก็บภาษีใช่ไหมครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรที่เราเทรดได้นะครับ ในตัวของ Cryptocurrency เนาะ วันนี้แบงก์ก็จะมาแนะนำนะครับ การทำพอร์ตนะครับ ให้ดูง่ายๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลย มาเรียนรู้ก่อนว่าเราใช้แอปอะไร คือผมจะใช้แอปนะครับ CoinMarketCap เนาะ โหลดใน Play Store หรือว่า Google Play Store หรือว่า Apple Play Store ได้นะครับ ก็โหลดได้เลยนะ CoinMarketCap แต่ที่ผมเปิดตรงนี้มันจะเป็นในรูปแบบของเว็บไซต์นะฮะ ซึ่งผมแนะนำเป็นรูปแบบของเว็บไซต์นะ เพราะว่ามันจะได้กรอกง่ายนะครับ เข้าใจง่ายเนาะ แล้วก็เข้าไปดูแท็บอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้สะดวกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ การ ผมแนะนำนะให้ทำทุกอย่างผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์จะดีกว่า แล้วก็เลือกคอมพิวเตอร์ ซื้อคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆ ให้มันอยู่ใน อยู่ในลิขสิทธิ์อ่ะ อืม ถ้าเราไม่มีตังค์ซื้อ อ่า Mac หรือว่า Windows แบบ หกพัน เจ็ดพัน เราก็เลือกที่จะใช้พวก Open Source เลือกใช้ Linux เนาะ อ่า อย่างที่แบงค์แนะนำตรงนี้ก็จะเป็น Linux นะครับ อืม อ่ะ โอเค เราเข้าเว็บ CoinMarketCap นะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ การสมัครสมาชิกก็ไม่ยากนะ ทุกคนสมัครเหมือนปกติเลย มันสามารถเลือกภาษาได้ด้วย เป็นภาษาไทย เลือกสกุลเงินได้ด้วย เป็นไทยก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ อ่ะ หน้าแรกของ CoinMarketCap เนี่ยนะครับ แนะนำไปเลยว่ามันจะเป็นการ list เหรียญว่ามันเป็นลำดับที่เท่าไหร่เนาะ โดยที่ราคาพวกนี้มันจะอิงจากเว็บ Binance นะครับ เว็บเทรดกระดานเทรด Binance นะครับ อ่ะ มันเป็น เหรียญอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ rank เท่าไหร่แล้ว มีมูลค่าเท่าไหร่แล้วนะครับ การซื้อขาย Market Cap อะไรต่างๆเนาะ ราคาเหรียญนะครับ ขึ้นลงอะไรต่างๆนะครับ ก็จะดูได้ดูกราฟคร่าวๆได้ด้วยนะครับทุกคน อ่า เราก็สามารถกดดาวข้างหน้าเหรียญได้นะครับ เพื่อที่จะเอามาเป็น watch list ของเราเนาะ อ่า แบบนี้นะครับ ว่าเราสนใจเหรียญอะไรอยู่ เรากด watch list ได้นะครับ อ่า รวมไปถึงข่าวก็มีนะ อ่านข่าวใน CoinMarketCap ก็ได้อ่านง่ายอยู่นะครับ อ่า ต่อไปเราไปส่วนของ Pro อ่า Portfolio เลยนะครับ ใน Portfolio เนี่ยนะครับ ก็มันก็จะโชว์ว่าตอนนี้มูลค่าพอร์ตของเราโตเป็นที่เท่าไหร่แล้วเนาะ อ่า โชว์สถิติได้นะครับ ว่าตัวไหนที่ top form ตัวไหนที่ อ่า ไม่ top form นะครับผม Profit and Loss เป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ อืม อย่างตรงนี้ก็คือพอร์ตมันบวกมา ห้าหมื่นแปดพัน เนาะ จากที่เราลงทุนไปทั้งหมดนะครับ อืม ก็กำไรมา ห้าหมื่นแปดพัน ทั้งพอร์ตอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยเด่นสุด ตัวเนี้ย low profile สุดนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือขาดทุนกับตรงนี้อยู่อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ดูได้ว่าเนี่ยดูเป็นไปได้ว่าเออเราลงทุนกับอะไรเยอะ อ่าลงทุนกับ Cardano เยอะนะ คนนี้มี Ethereum มีแบน มี Bitcoin ใช่ไหมครับ อ่า มี ยู เอส ดี ซี เป็น Stable ก็เนี่ยครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แบบนี้ มันก็จะโชว์เป็นแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ก็จะขึ้น top rank มาให้เราแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น rank ของ เอ้ย ไม่ใช่เป็น rank เป็นกราฟของ ของพอร์ตของเรานะครับ ใน เจ็ด วัน ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นยังไงนะครับ เป็นขาลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใน สามสิบ วัน ใน เก้าสิบ วันนะครับ อ่า ในแบบทั้งหมดเนาะ อ่า ที่เราลงทุนมานะครับ อันนี้แบงค์เริ่มลงทุนตั้งแต่สิงหา สองพันสิบเก้า นะครับ อ่า โอเค ต่อไปเราจะเข้าสู่ในเรื่องของการดู ดู อ่า ในส่วนของตัวพอร์ตของเราละนะ ตรงนั้นน่ะ เมื่อกี้ก็คือดูเป็นรูปดูเป็นกราฟเนาะ อ่ะ เราก็สามารถที่จะกดแบบนี้ได้นะ นี่ก็คือเป็น privacy mode ไม่ให้ใครรู้ ไม่ให้ใครเห็นเนาะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราอยาก อยากรู้ว่าเรา อ่า บวกลบเท่าไหร่นะครับ เรากดตรงนี้ได้ เรามี profit เท่าไหร่นะครับ profit กับ loss เท่าไหร่เนี่ย ในตัวของเหรียญต่างๆเนี่ยก็จะบอกละเอียดเลย อย่างเช่น Cardano ตอนนี้ holding ก็คือเราถืออยู่เนี่ย อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ โตมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ อ่ะ ก็ มูลค่าพอร์ตของเราแค่ตัว Cardano อยู่ที่ หมื่นหนึ่งพัน เนาะ อ่า profit ก็คือถ้าเป็นเป็นเลขบวกก็คือเราได้กำไรจากที่เราลงไปเนี่ย หมื่นสองพัน ละนะครับ อ่า ในตัวเอง Ethereum ได้กำไร หมื่นห้าพัน ละ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวลบๆบ้าง ดู อ่า Alpha นะฮะ Alpha ของเราติดลบไป หนึ่งพันสามร้อย บาทเนาะ อ่า มันก็มีขึ้นๆลงๆนะครับ การลงทุน นะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ดูได้ราคาปัจจุบันใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เทรนเป็นยังไงนะครับ holding ไปเท่าไหร่ แล้วก็ profit เท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้าเราอยากไม่ให้ใครเห็นไปเปิดดูใน บี ที เอส อะไรเงี้ยเราก็ปิดตาไปด้วยนะครับทุกคน แต่นี้เปิดได้เพราะว่ามูลค่าไม่ได้เป็นหลักหลายล้านนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะสอนวิธีการ add นะครับ เหรียญเข้ามาอยู่ใน list แบบนี้นะฮะ อันดับแรกเลยเราก็ไปกดที่ add transaction นะครับ อ๋อ ลืม ถ้าสมมุติว่าเราซื้อขายที่กระดานแบบสากล เราก็ควรเลือกสกุลเงินเป็น ยู เอส ดี เนาะ เออ มันก็จะเปลี่ยนทั้งหมดเป็น ยู เอส ดี ให้นะครับ สมมุติว่าเราจะเอา ตรงนี้ก่อน เอาของ Binance มาลงก่อน สมมติว่าเมื่อกี้ผมซื้อโซไปไม่รู้ได้หรือเปล่านะ เป็นเหรียญใหม่ ในพอร์ต อ่ะ เราก็ search เหรียญโซไปเนาะ Solana ผมซื้อไปเท่าไหร่ ตรงนี้ก็คือจำนวนนะครับ อันนี้จะเป็น price per coin ก็คือราคาต่อเหรียญนะครับ ซื้อไปเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่า fee เท่าไหร่นะครับ แล้วก็กด add transaction อันนี้ก็จะเป็นขาซื้อเนาะ ถ้าเราขายออกเราก็มาลงด้วยนะว่าเราขายออกไปราคาเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่เนาะ หรือว่าเรา transfer transfer คือการโอน สมมติว่า transfer in คือการรับเข้ามา อย่างเช่นบางเหรียญที่เราได้เป็น airdrop จากการไป staking หรือการ เปิดกระเป๋าตังไว้แล้วก็ได้ airdrop มาอย่างเงี้ย เราก็เป็น transfer in ได้นะครับ เราได้มาจำนวนเท่าไหร่ อันนี้ก็ใส่ไปเลยเนาะ หรือว่าเรา transfer out พวกเอาไปเป็นค่าแก๊สอะไรเงี้ย เราก็ต้องใส่ด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าการเงินของเรามันจะได้ละเอียดนะครับ ณ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราใน Binance ของเรา เราซื้อ Solana ได้เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูที่ ตรงนี้นะครับ กดที่มันเป็นแพดตรงนี้แล้วก็เลือก Exchange เลือก Exchange ปุ๊บนะฮะ มันก็จะมี มันก็จะโชว์กระดานขึ้นมาใช่ไหมครับ อ่ะ แล้ว ของเรา โอ้ สั่งคำสั่งซื้อไปยัง ยังซื้อไม่ได้เลยทุกคน ยังซื้อไม่ได้นะ แต่ถ้าเหรียญที่ซื้อได้แล้วมันจะมาอยู่ตรงนี้ ประวัติการเทรด นี่ ประวัติการเทรดหนึ่งวัน หนึ่งสัปดาห์ อ่า ที่ผ่านมา หนึ่งเดือน สามเดือนที่ผ่านมาก็คลิกได้นะ เราก็ดู เราก็เอาข้อมูลจากตรงนี้แหละไปกรอกเนาะ อ่า เราจะเอาข้อมูลจากตรงนี้ไปกรอก สมมุติว่า อ่า Solana ผมไม่ได้แล้วเมื่อกี้ สมมุติว่าผมยกตัวอย่างละกัน ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภา ตีสองสี่สิบเจ็ดนี่นะ ผมซื้อ โอ เอ็น ที ไปต่อ ยู เอส ดี เนี่ย ไปเท่านี้ อ่ะ เราจะกรอกยังไง ทีนี้ อ่ะ เราก็ดูประวัติการเทรดตรงนี้นะ เราเปิดตัวของ ตรงนี้ออกมา ออกมาดีกว่านะ ออกมาเป็นอีกหน้าต่างหนึ่ง อย่างงี้ อย่างนี้ อ่า จะได้มองเห็นง่ายๆนะทุกคน อ่ะ โอเค ประวัติการเทรด สมมติว่าเราจะกรอกตรงเนี้ยมันบันทึกเข้าไปใช่ไหม เราก็ search ดู โอ เอ็น ที อ่า ก็คือ Ontology นะครับ อ่า Ontology เราซื้อไปเท่าไหร่ อ่า เรามาที่วันก่อนจะได้ไม่สับสน วันที่ ยี่สิบสาม ใช่ไหม ปึ๊บ อ่า เวลาเท่าไหร่ เวลาตีสองสี่สิบเจ็ดนะ อืม ก็ไป เอ เอ็ม ตีสองสี่สิบเจ็ด ตีสองสี่สิบเจ็ด มีไหม มันมีก็เอาเวลาใกล้เคียงนะ ตีสองสี่สิบห้า อ่า มันก็จะ generate ราคาให้มาคร่าวๆนะ เวลานั้นนะ เวลา price per coin ก่อน อ่า เวลา price per coin ตรงนั้นราคา หนึ่งจุดหนึ่งหก หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ quantity นะครับ จำนวนเท่าไหร่ที่เราซื้อมาดำเนินการแล้วนี่แหละ สิบหกจุดสี่หนึ่ง นะครับ อ่า สิบหกจุดสี่หนึ่ง เหรียญ มันก็จะคำนวณเงินคร่าวๆ total spend ให้นะครับ อยู่ที่ อ่า ทั้งหมดเห็นไหม total spend ที่ สิบเก้า เหรียญ สิบสอง สตางค์ อ่า เห็นไหม ใกล้เคียงใช่ไหมครับ สิบ สิบเก้า เหรียญ สิบสอง สตางค์นะฮะ ก็คืออันนี้แหละนะ ทีนี้มันมีค่าธรรมเนียมนะ ค่าธรรมเนียมเราก็ต้องใส่ด้วยนะ เพื่อความละเอียดนะครับ ค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมก็คือ fee ตรงนี้เนาะ fee ตรงนี้ ค่าธรรมเนียมมันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก Ontology หนึ่ง Ontology มันเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งหกห้า ดอลใช่ไหมครับ ถ้าค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกสี่หนึ่ง Ontology จะเป็นกี่ดอล อืม ค่าธรรมเนียมตรงนี้มันเป็นดอลลาร์ถูกปะอ่า เราก็เปิดเครื่องคิดเลขก็ได้ปุ๊บ เปิดเครื่องคิดเลขมา ย่อได้ไหมอ่ะย่อไม่ได้แล้ว เปิดเป็นแบบโหมดพื้นฐาน สมมุติว่าค่า fee ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก นะครับ สี่หนึ่ง อ่า สี่หนึ่ง Ontology คูณ นะครับ ราคาต่อเหรียญคือ หนึ่งจุด หนึ่งหกห้า นะครับ อ่า เท่ากับ เท่าไหร่ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า เรา copy ก็ได้นะ แล้วก็ไปวางเลย ปึ๊บ อย่างนี้ ก็ add ค่า fee ไป นี่ มันก็จะรวมค่า fee เลยมาให้เราเรียบร้อย ตรงนี้นะครับ หรือจะโน้ตก็ได้ว่า อันนี้เราซื้อตัวไหน ซื้อมาเพื่ออะไร จะทำอะไร ก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์เข้าไปในนี้ก็ได้นะครับ โอเคไหม อ่ะ ก็ add กด add transaction นะครับ อ่ะ ทีนี้ผม add เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ ถ้าเราขายเราก็มาทำตรงนี้ด้วย ถ้าเราได้รับมาฟรีๆ เราก็มาใส่ด้วยนะ transfer in นะ อ่า ก็แค่นี้นะครับผม อ่ะ ทริคอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ถ้าสมมุติว่ามีบางตัวที่มัน ที่มันมีค่าธรรมเนียมเป็น ยู เอส ดี เลยอ่ะ ดูให้ดีนะ สมมุติว่า อ่ะ อย่างเนี้ย อย่าง เอ็ก เอ็ม แอล อ่ะ ค่าธรรมเนียมเป็น ยู เอส ดี เลยอ่ะ ก็คือเอาใส่เป็น ยู เอส ดี เลยนะ ยู เอส ดี ที เนี่ย ก็คือใส่เป็น ยู เอส ดี ได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องเอามาแปลงแล้วอ่ะ เออ ไม่ต้องมาแปลงแล้วเนี่ย บางเหรียญเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เอ่อ ดูดีๆด้วย ถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็นสกุลของเหรียญนั้นอยู่ ก็ไปคูณราคาต่อสกุลก่อน แล้วก็จะได้ค่าธรรมเนียมมาเนาะ ไม่งงนะครับ โอเค โอเค ปึ๊บ อ่ะ ทีนี้พอเราแอดแล้วมันก็จะมาขึ้นตรง list นี่แหละ อืม อยู่หน้าสอง โอ้ ขอโทษ ขอโทษ หน้าสองมีไหม อ่า หน้าสองแล้วนี่ไง Anthology เนี่ย มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ อ้าว ขอโทษ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ อ่า เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาละ เนี่ย ตอนนี้ติดลบอยู่นะ เพราะว่ามันขาลง อืม ได้เท่านี้ นี่ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ให้นะครับ เราคลิกเข้าไป ถ้าเราซื้อเพิ่มนะครับ ถ้าเราซื้อเพิ่ม เราก็คลิกเข้าไป เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็มา add transaction เพิ่มในตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้ามีอยู่แล้ว ถ้าไม่มีเราก็ไปหน้าแรกแล้วก็ add ใหม่แค่นั้นเองนะครับ เอาละนะ โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้ อ่า เมื่อกี้จะพูดว่า ถ้าเราคลิกเข้าไปในตัวที่มันเป็นไอคอน มันก็จะไปเปิดข้อมูลต่างๆของเหรียญให้นะ อ่ะ อย่างเช่น ไอคอน ไอ ซี เอ็กซ์ ก็ได้ อ่ะ อ่า เหรียญไอคอน ชื่อเหรียญคือ ไอ ซี เอ็กซ์ นี่ประมาณนี้นะ แล้วก็มันก็จะมีปริมาณต่างๆ การซื้อขายต่างๆ ราคาต่างๆขึ้นให้ แบบนี้ อ่านข้อมูล อ่าน อ่า ข้อมูลของเหรียญต่างๆได้ที่นี่ อ่ะ มี Exchange ไหนบ้าง เปิดรับ เปิดซื้อ เปิดขายเนาะ อ่ะ อ่านข่าวเกี่ยวกับเขาได้เลย ในนี้ได้เลย ผมว่าค่อนข้างสะดวกนะ CoinMarketCap อืม มันเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้ด้วยไง มันแบบดูแบบสีดำได้ สีขาวได้นะ อ่ะ แล้วแต่ใครถนัดเนาะ อืม ถ้าอยากเปลี่ยนเป็น เป็นเงินไทย ที เอช บาท ก็กดตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนสกุลเงินได้นะครับ เปลี่ยนภาษาได้ด้วยเนาะ เออ ดูดีขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมีพอร์ตที่เป็น Portfolio ของเราละ อืม ทีนี้เวลาคนอื่นถามอ่ะ เราก็จะได้รู้ว่า เออ พอร์ตเรามัน มันโตไหม มันถึงไหนแล้ว มันขาดทุนกำไรมากน้อยแค่ไหนเนาะ อ่ะ อ่ะ แถมให้อีกอันนึง เวลาเราซื้อที่ Bitkub ใช่ไหมฮะ เราซื้อที่ Bitkub ก็ง่ายเลยครับ อันนี้ไปที่ปุ๊บ แล้วก็ไปที่ประวัติ อืม ไปที่ประวัติปุ๊บนะฮะ อ่ะ เลือกได้ด้วยว่าเราจะบันทึกอะไร สมมติว่าเราซื้อ อ่า สมมติว่าสมมุติละกันนะ เอ็กซ์ อาร์ พี ไหม เออ นี่ เอ็กซ์ อาร์ พี นี่นะครับ ว่าเรามีการถอนมีการซื้อการขายยังไงก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปกรอก ก็ประยุกต์ใช้เอาเหมือนกับ Binance เมื่อกี้แหละ แต่มันก็จะดูง่ายหน่อยเพราะว่า Bitkub ไม่ได้มีออปชันอะไรมากมายนะครับ ก็จะดูง่ายนะครับ friendly มาก เอ่อ ก็กด add เอ็กซ์ อาร์ พี เข้าไปแล้วก็เนี่ยค่าธรรมเนียม ตอนนี้เขาฟรีค่าธรรมเนียมให้เราก็ไม่ต้องใส่เห็นไหม อืม ราคาต่อหน่วยเท่าไหร่ ราคาต่อเหรียญเท่าไหร่เนาะ ใช้เงินไปเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันก็เป็นประวัติของการเทรดนั่นแหละ คล้ายๆกับอันนี้เลย คล้ายๆกับประวัติการเทรดของ Binance เลยนะครับ อ่า ก็พอมาหน้า Bitkub ปุ๊บ เราก็ไปเปลี่ยนสกุลเป็นไทยนะ มันก็จะได้กรอกง่ายขึ้น ไม่ต้องไปกดเครื่องคิดเลขแปลงสกุลเงินนะครับ อืม นี่ เป็นไทยซะ เราก็จะ ง่ายขึ้นต่อการคำนวณเนาะ โอเค ง่ายๆ แค่นี้นะครับ แล้วก็ไปโหลดแอปรันในตัวของ มือถือก็ได้ iPad ก็ได้ ก็จะได้เปิดดูได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมาคิดคำนวณบวกกระดานนี้ บวกกระดานนี้ บวกการเอาไป staking แล้วนู่นนั่นนี่ มันก็จะดูลำบากนะครับ หรือไม่ก็จะทำเป็นตัวของ อ่า อันนี้ก็ได้นะ ทำเป็นแบบ อ่า Excel เอ้ย ไม่ใช่ Spreadsheet ก็ได้ แล้วก็ใช้ Google Spreadsheet ทำก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น Google Spreadsheet ของผม นะครับ เออ ก็จัดหมวดหมู่ว่าเนี่ยใน Exchange ของเรามีอะไร นะ ฝากเงินไปเท่าไหร่ ได้กำไรเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย คร่าวๆได้ ผมทำสองแบบ ใน Wallet ที่เรามีอยู่ ใน Yield Farm ที่เราเอาไปฟาร์ม ให้เราไป stake ไว้ เอาไปทำกำไรไว้มีเท่าไหร่เนาะ ก็ทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ไม่ได้อัปเดตนะครับ อืม โอเคครับผม เนี่ย เนี่ยเห็นไหม ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้มาจัดหมวดหมู่อยู่ในเว็บ อยู่ทุกอย่าง on เว็บหมดอะไรเงี้ย เวลาเราไป เวลาเราไปยังไงอะ ไปที่อื่น ไปล็อกอินที่อื่น หรือว่ากลับบ้านที่ต่างจังหวัดไปล็อกอินอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ต้องหอบคอมพิวเตอร์ไปครับ อืม ไม่ต้องแบบเซฟไฟล์นู่นนั่นนี่ไปเนาะ โอเคนะครับผม ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่า โอเคครับผม ก็สำหรับการจัดการบันทึกพอร์ต Portfolio ของเราก็ใช้ CoinMarketCap ในการบันทึกนะครับผม สำหรับวันนี้ BankAomCoin ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ